สวัสดีจ้า สวัสดีเวลาใกล้จะเที่ยงแล้วนะคะ กวาดใบไม้ไว้ยังไม่ได้เผาเลย เดี๋ยวไก่ก็มาเคลียร์กระจายหมดหรอก ตอนนี้มันเผาไม่ได้ ลมมันแรงเดี๋ยวมันพัดเอาดอกไฟเข้าป่าเห็ด เนี่ย มันมีแต่ใบไม้ ตรงนี้ตรงข้างโรงเห็ดก็ยังไม่ได้กวาดเลย เนี่ยกลัวดอกไฟมันขึ้นกองฟางด้วย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เนาะไม่รู้ไฟไหม้ที่ไหนไหม้อยู่ข้างบนเนี้ย รถดับเพลิงวิ่งขึ้นไปให้ลืมไปหมดเลย ผักหอม เก็บใบมันไปกินมั่งละ ขึ้นช่ายก็กินใบกินอะไรก็เอามันมาเสียบๆไว้ ก็เก็บกินสองรอบละ ผักชีกำลังงามเลยนู่นนะเขียวๆน้อยๆน้อยๆน่ะผักชีทั้งนั้นเลยนั่นน่ะ อันนู้นก็เบี้ยมันเอามาเสียบไว้นู่นน่ะขึ้นช่าย ผักหอม หญ้าขึ้นยังไม่ได้มาถอนเลย อยู่เถียงนาเหมือนเดิมไม่รู้จะไปไหน มะม่วงก็ออกดอกเต็มจ้ะ ว่าจะซักผ้านั่นแหละเดินไปเดินมายังไม่ได้เอาผ้าลงมาแช่เลย แช่ไว้สักแป๊บนึงแล้วก็ขยี้มันเอี่ยมดี ขี้เกียจเอาเข้าบ้านขี้เกียจเอาไปปั่น ทุกไปทุกมา หนัก มะเขือเทศนี่ก็สุกแล้วนะเนี่ย เก็บไปกิน และ เก็บไปกินสองหนแล้วนี่ก็ เริ่มจะได้เก็บอีกแล้วเนี่ย หลายลูกเลย นี่ก็ได้เบี้ยเข้ามาปลูกอีกเบี้ยหนึ่ง ปลูกไว้ ก็พอได้กินอยู่ สะระแหน่หรือผักอีเสริม แต่งามจนไม่รู้จะกินยังไงไม่รู้จะเอาไปกินกับอะไร มะกอก ดกใช่ อันนี้มันเป็นลูกแล้วก็เลยไม่ได้หักทิ้งธรรมดาถ้ามันเป็นยอดเป็นอะไรเราจะหักทิ้งหักทิ้งไปเลยไงเราจะไม่เอาไว้จะให้ต้นมันโตอันนี้มันเป็นลูกแล้วก็เลยปล่อยมัน นู่นต้นนู้นก็คอยเด็ดอยู่เรื่อยๆให้มันแตก คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะพาเดินดูนู่นดูนี่ หน่อไม้ฝรั่ง ล้อมไว้ไก่มันเขี่ยไก่มันคุ้ย ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนิดสะใภ้ภูไทด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย